ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารับชมกับรถสวยๆ สภาพนางฟ้าอีกแล้วนะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์น้อยๆครับ วันนี้ผมขอเสนอเป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT ปี 2012 นะครับ ภายในดำนะครับวันนี้ แอร์ราวหลังคา ตัวท็อปสุดนะครับ รถบอดี้เดิมยกลำครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ หน้าหลังเดิมครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับคันนี้ คัสซีสวยๆ รถพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นรถของคุณหมอโรงพยาบาลยโสธรนะครับ ให้เรามาดูแลต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบตัวรถนะครับ รถสวยๆครับผม ถ้ามีแสงแดดย้อนขออภัยนิดนึงนะครับ พาชมรอบตัวรถครับสวยๆครับผม ถ้ามีแสงแดดย้อนเข้ามาขออภัยนิดนึงนะครับ ซื้อไปใช้งานกันอย่างเดียวครับคันนี้ ไม่ต้องดูแลซ่อมแซมอะไรเลยครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานครบทุกจุดแน่นอนครับ สวยๆครับผม ใครหาซื้อไว้ใช้งานไว้ท่องเที่ยวไว้ใช้ในครอบครัวครับ รถ7ที่นั่งผมบอกเลยว่าจบๆอีกแล้วครับผม เครดิตดีหน้าโปรไฟล์ครับเช็คได้เลยครับ ภายในสวยๆครับ พวงมาลัย cruise control multifunction นะครับ เกียร์ paddle shift นะครับ เลขไมล์140,000ครับ จอ Android ครับ แอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ครับ สวยๆเลยภายในสีดำครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แถว2สวยๆครับ แอร์ราวหลังคาครับ แถว3ไม่มีการใช้งานครับ คัสซีสวยงามทั้งเส้นครับ คัสซีสวยทั้งเส้นแน่นอนครับ ไม่เคยพ่นกันสนิมเลยนะครับคันนี้ รถสวยจบๆแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพามารับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพามารับชมตอนติดเครื่องยนต์ต่อนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Diesel Common Rail นะครับ ปี 2012 นะครับ เลขไมล์ 140,000 กิโลนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆครับ จบๆหายห่วงพร้อมเดินทางกันได้ยาวๆแน่นอนครับ ใช้งานก็ได้ทันทีครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ รถสวยมากครับ บอดี้หน้าเดิมแน่นอนครับท้ายเดิมแน่นอน ข้างเดิมแน่นอนครับ การันตีครับ ไปชมอีกรอบนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์นิ่มมากๆครับ สดแน่นอนครับผม ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรถสวยๆสภาพนางฟ้าคันนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับย้ำนะครับรถมือเดียวป้ายแดงรถคุณหมอนะครับเลขไมล์น้อยๆครับ รถสวยจัดครับ พร้อมใช้ยาวๆครับผม สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ตัวท็อปสุดคันนี้นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับเครื่องยนต์ดีเซล ผมขอตั้งราคาไว้ที่ 325,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 325,000 บาท รถบ้านครับ ขายเงินสดนะครับ ไม่ได้มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ สนใจดูรถนครปฐมนะครับอำเภอดอนตูม เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถกับเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงมาให้ในคลิปอีกทีนะครับ บอกเลยครับมาคันนี้ครับจบแน่นอนครับ1,000,000%ครับ สวยๆครับผมท็อปสุดภายในดำ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ